สวัสดีค่ะ มาเร็ว ทานกาแฟด้วยกัน กาแฟถ้วยเก่า นั่งดูกาแฟ <coughs> กินกาแฟ ดูตะวันขึ้น สวยมาก กินขนมปังโฮลวีต <laughs> สีแดงนะน่ากลัวเนาะ สีนี้น่ากลัว สตรอเบอรี่ เช้าเช้าก็ไม่มีอะไรทำอ่ะ วันนี้ตื่นเช้านะคะ วันนี้ตื่นเช้ามาก ตื่นห้าโมงกว่าก็ตื่นแล้ว พอนอนเช้า เมื่อคืนเมื่อเมื่อคืนนี่นอนเช้ามาก ใครจะมีความสุขเท่าเราเนาะ แต่เราก็แบ่งปันความสุขนะคะ เนี่ย เรากินกาแฟนี่ก็มานั่งกินกาแฟชิลๆ ดูตะวันขึ้น ตะวันขึ้นสวยงามมาก เนี่ยค่ะ ขึ้นสวยงามมาก นั่งกินกาแฟแล้วก็แบ่งความสุขให้กับ ทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ค่ะ เจ๊ฝนเนาะ เจ๊ฝนเจสีภาคค่ะ นี่เขามาอยู่ลำพูนได้สามปีแล้วนะคะสามปีค่ะ คือมาอยู่ที่ลำพูนได้สามปี ก็มีค่ะ มีพวกน้องๆเขาก็ถามมาเหมือนกันทักไลน์มาว่าเออ แบบเจ๊ฝนไม่กลับไปขายของไม่กลับไปที่ ภาคใต้แล้วหรอ ค่ะคงไม่แล้วค่ะ เพราะว่าอะไรพวกนั้นก็ คือของก็บริจาคไปหมดแล้วของไม่มีของอะไรแล้วนะคะทางภาคใต้เนาะ แล้วก็บริจาคไปหมดแล้ว บริจาคไปหมดแล้วก็คืนร้านเข้าไปนะคะคืนคืนที่เข้าไป ก็ <coughs> อายุมากแล้วนะ อายุมากแล้วก็ มาอยู่กับลูกดีกว่านะคะมาอยู่กับลูก จริงแล้วลูกก็ไม่ให้ไปอ่ะไม่ให้กลับไปนะคะลูกก็ไม่ให้กลับไปอยู่แล้วแต่นั่นแหละก็คือ แต่ก็เสียดายนะคะเสียดายเสียดายในการค้าค้าขายเนาะ ทางภาคใต้พูดถึงค้าขายดี ค้าขายดี เราไม่ลืมหรอกค่ะภาคใต้ยังไงเราก็ไปเที่ยวแน่ นะคะ เราไปเที่ยวอยู่แล้วเราคิดถึงเพื่อนทุกคน นะคะ วันไหนก็มีโอกาส ได้ไปเที่ยวนะคะได้ไปเที่ยว มีอยู่แล้วแหละภาคใต้ เราได้ไปเที่ยวอยู่แล้ว แต่ก็เดี๋ยวถ้าไปเที่ยวเราก็จะแวะไปนะคะ เราก็คิดถึงทุกคน นะคะ แต่ว่าถ้า ไป อยู่เนี่ยหรือว่าไปค้าขายเนี่ย คงไม่แล้วนะคะคงไม่ค่ะ ก็คือตอนนี้อยู่กับลูกก็ ก็สุขสบายดีเนาะ สุขสบายดี บางทีการที่เราจะไปไหนแต่ละที่เนี้ยตอนนี้เรามาอยู่กับลูกนี่เราไปไหนแต่ละที่เนี้ยเราต้อง แบบ ต้องวางแผนให้ดีเนาะต้องวางแผนให้ดีก็คือ บางทีเขาก็ไม่อยู่อย่างเงี้ยนะคะเราก็จำเป็นต้องเฝ้าต้องอยู่บ้านเนาะต้องอยู่บ้าน เนี่ยแต่ก่อนเขาก็ทิ้งบ้านได้นะคะทิ้งบ้านเป็น หกเจ็ดวันเขาก็ทิ้งได้เนาะแต่เดี๋ยวนี้เราก็เออพอเรามาอยู่อย่างเงี้ยเราก็ทิ้งทิ้งไม่ได้นะ ไม่รู้เป็นอะไรห่วงอะไร ห่วงสมบัติอะไรมีมีจริงๆแล้วมีอะไรให้น่าห่วงเนาะ ทรัพย์สมบัติใครใครจะยกบ้านไปไหนเนาะอืม ก็เนี่ยที่เจ๊ฝนมาเนี่ยนี่ก็ปลูกผักปลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่า <coughs> ในช่วงนี้อ่ะก็ว่ายังไม่เพาะ กล้ นะคะ ยังไม่เพาะนะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อนเกินไป เราก็เออว่าจะพักสักเดือน สักเดือนหนึ่งก่อนว่าจะไม่ไม่ ไม่เพาะเมล็ดขึ้นมาเนาะ ถ้าเราเพาะเมล็ดนี้เราก็ต้องปลูกต่อเนื่องนะคะ ปลูกต่อเนื่อง เนี่ยตั้งแต่เจ๊ฝนมาไม่เคยหยุดเลยนะคะ ไม่เคยหยุดค่ะ ไม่เคยหยุดเพาะเมล็ดนะคะ จะมีขายตลอดเลย แต่เนี่ยก็คือมันอากาศมันร้อนเกินไปก็เลยต้องต้อง เราคิดว่าเราหยุดก่อนดีกว่าหยุดหยุดตอนเนี้ยเมษานี้ดีกว่า เรายังไม่ต้องเพาะนะคะ เนี่ยก็เป็นโอกาสที่ดีเนาะตอนเนี้ยก็คือเราจะไปไหนเราก็ได้ไปแล้วไม่ต้องห่วงผักนะคะแต่ว่าก็ห่วงผักที่ที่ที่ยังเหลืออยู่น่ะค่ะ ก็โอเค ก็เล่าให้เพื่อนๆได้ฟังเนาะเจ๊ฝนอยู่ทางภาคเหนือเป็นยังไงมั่ง ค่ะ สบายดี นะคะ อืม ก็นี่แหละเขาชวนมากินกาแฟด้วยกัน <laughs> ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ